สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิคกี้สตอรี่นะคะ เรามาทำอาหารให้น้องกันนะคะ วันนี้เราดูคณะน้องลูกนะคะทำนะ คุณแม่จะเป็นผู้กำกับ
มีใครมาเฝ้า มีใครมาเฝ้า
<laughs> อุ๊ย น่ารักจังเลยนะ
ให้กำลังใจเหรอ มาให้กำลังใจเหรอ
เอ้ยน้องไมโลทำไมน่ารักจังเลยลูกหืม
ดูท่านอนครับ
อุ้ยหลับ
ไม่หลับ โอ้ยหลับเหรอเนอะเอา เออทำน่ารักอีกทำน่ารักอีกลูกแม่
ตัวอีกโอ้ยหลับนั่นน่ะ
เอ้ ยนั่นน่ะเอ้ยนั่นน่ะสบายเลย
ใครเคยเห็นมุมแม่ครูเล่นกับแมววะ
เอา
นอนในลูกอุ้ยหลับตาแล้ว
เอ้ ยลูกแม่
หลับตา
เขามีความสุขลูกเขาปลอดภัย
ครบครับ ทั้งหมาทั้งแมว
เขาปลอดภัยเขาปลอดภัย
หลับแล้วหลับแล้ว
เออ
เด็กเดียวเด็กเดียว
อะไรลูกโอ้ตาใสแป๋วเลย
อืม
อะไรลูก
ไม่แปลว่าง่วงแป๊บเดียวก็หลับแล้วลูก
ผมชื่อไมโลครับเมียวดิเมียว
ง่วงง่วง
ผมชื่อนำโชคนะครับ ผมมี3ชื่อครับ อีกชื่อหนึ่งคือ น้องโชคดีครับ โชคดีเพราะว่าเจ้านิกกี้นะ
ไม่ใช่โชคดี
งั บกี่ครั้งแหละ
ชื่
ยังรอดเลย
อที่สามขี้หลุด
<laughs> อะไรนี่
ไม่ครับไอเป็นคน จะพูดไงเขาเป็นเอกลักษณ์ของเขาแม่มันมีอยู่เส้นเดียวนะ
บอก
ใช่
โอ้
ตอนเด็กไม่มีตอนโตมี
บอก โอ้อะ
มาให้กำลังใจเนาะมาให้กำลังใจ
เราดูกันนะคะ ดูน้องนะ แต่กี้นี่เขาหุ่นเขานอนอยู่เห็นไหมนะเจ้าตัวเขานอน <laughs> พี่ดูน้องเหรอลูก นะเออกระดิกเลยกระดิกหางเลยเดินเดินเดินสายพัดลมละเปิดพัดลมละแล้วลูกนะ น้องเขานอนนะลูกนะ รักกันลูก
โอเคครับก็ เดี๋ยวมาทำ กับข้าวให้น้องกินเลยนะครับ วันนี้ก็เป็น ไก่ สับอีกเช่นเคยครับ เมนูโปรดน้องๆครับเมนูโปรดน้องๆครับ บวกกับข้าวร้อนๆบวกกับข้าวร้อนๆอาจจะไม่เห็นไอนะเพราะว่า ถ้าพักนั้นแล้ว ก็มีไอ จุๆกันไปเลยเมนูโปรดครับไม่มีไม่หมดครับ หมดทุกถาดแน่นอน 100% ครับ หมดไหมพี่น็อตตั้งแต่เห็นมานี่ถ้าเป็นเมนูโปรดหมดไหม
ครับ
ครับนี่คือหมดหรือไม่หมด
หมด ครับคือหมด
ครับคือหมดโอเค ไม่เยอะนะครับดูในกล้องอาจจะเหมือนเยอะแต่ข้าวไม่เยอะ ให้กับแบบพอดีพอดี เดี๋ยวแบ่งครึ่งก่อนครับ ไหว พอดีกันเลย มาอุ้ย เดี๋ยวก็ถึงขั้นตอนขยำครับ หลายคนสงสัยว่าผมขยำทำไม เพื่อที่จะให้ข้าวกับไก่มันเป็น อันหนึ่งอันเดียวกันครับ ถ้าเราไม่ขยำปุ๊บเหมือนเราเทอย่างเงี้ยแล้วเราคลุกคลุกคลุกนิดนึงอ่ะ กลิ่นไก่ครับมันไม่ติดในข้าว แล้วบางทีน้องๆอาจจะแบบ ก็เหมือนคนนี่นะครับกินของอร่อยก่อน กินของอร่อยก่อนก็ พอของอร่อยหมดปุ๊บก็ข้าวก็ไม่แล้ว แต่นี้ที่ทำนี้คือ ก็เหมือนเอาน้ำแกงราดข้าวครับ มีรสชาติมีความหอมเขาก็อยากจะกินให้หมดนะครับ ของน้องลายนะครับนี่ของลาย ของลาย ของ สาวสวยประจำบ้านครับ อันนี้ของนิกกี้เนาะพี่น็อตเนาะ ของนิกกี้ ของนิกกี้นะครับ พี่ปอยเอาอาหารเมอะไรอาหารเม็ดโรยไหมอาหารเมละ อาหารเม็ดโรยไหม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยโอเค โอเคครับ โอ้ของโปรดน้องๆครับวันนี้ได้ของโปรดน้องๆ ไปเอาไปให้น้องๆกัน อุ้ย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  อุ้ย ของใครครับของใครของใครของใครครับของใคร ของใครครับของใครครับ ของใครเอ่ย ของใครของใคร ของใครเอ่ยฮะ เด็กๆฮะของใครครับ ของใครครับ ถอยเร็วถอยแล้วลูกถอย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  มาแล้ว มาแล้วมา โอ้ย เฮ้ยนั่งก่อนไม่เอาไม่เอาไม่เอามานี่มา นั่งนิกกี้นั่ง โอเคไม่เอานั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อน โอ้โหดูครับสองตัว ลายนั่งรอนะนะมาแล้วลุกมา ไม่เอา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  เร็วเร็วมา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 อุ้ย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 อันนี้ของนิกกี้ครับอันนี้ของลายเอาเร็วเร็วเร็วลูกอ่ะ โปรดนะครับอาหารโปรด อันนี้นะลูกนะน้ำนะลูกนะ กินนะลาย เอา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 วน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  กินกันนะครับเดี๋ยวพี่ไปทำธุระก่อน
อร่อยนะครับ <coughs> เมนูโปรดของนิกกี้และเจ้าลายเลยนะครับ ทำเมนูนี้ทุกทีไรก็หมดทุกทีนะครับสำหรับเมนูนี้ นิกกี้ชอบมากเลยนะครับ กินไม่เงยหน้าเลย นิกกี้กินเร็วมากเลยนะครับกินหมดแล้วเรียบร้อยนะครับไม่เหลือเลยนิดนึงแม้แต่นิดนึงนะครับ เจ้าลายก็ใกล้หมดแล้วเหมือนกันนะครับของเจ้าลาย เป็นเมนูโปรดของทั้งสองเลยนะครับ เจ้าลายก็เป็นหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังเก็บเศษอยู่นะครับตอนนี้เจ้าลาย เก็บเศษไม่เหลือเลยนะครับ หมดแล้วเรียบร้อยนะครับ อิ่มแล้วก็กินน้ำต่อเลยนะครับ กินอิ่มแล้วก็แยกย้ายกันเลยนะครับนิกกี้ก็อิ่มแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาส่องดูอีกแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ